สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ BioeZ นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่ององค์ประกอบของหัวใจนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาหลักคือหัวใจเราต้องรู้จักองค์ประกอบของหัวใจกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ไปดูกันนะครับว่าหัวใจเราเป็นยังไงกันนะครับ หัวใจก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้เลยครับ อ่า แบบนี้เลย ก็คือเป็นแบบคล้ายๆดอกบัวตูมอะครับ ขนาดเท่ากับกำปั้นมือเราครับ หัวใจเป็นอวัยวะที่พัฒนามาจากหลอดเลือด เพื่อสูบฉีดเลือดให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอยู่บริเวณกลางปอดทั้งสองข้างค่อมไปทางซ้ายเล็กน้อยครับ ค่อมไปทางซ้ายยังไงอ่ะ อันนี้จะเป็นรูปคนนะครับ อ่า นี่คือไอแดงนะ ไอแดงจากคลิปที่แล้ว อ่ะ อันนี้คือทางซ้าย left นะครับ อันนี้คือทางขวา right นะครับ โอเค หัวใจจะไปฝั่งนี้ อย่างนี้ครับ อ่า มันก็จะเป็นอยู่กึ่งระหว่างซ้ายนะครับ ศัพท์ที่ต้องรู้ก่อนเรียนเรื่องหัวใจกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ อาร์ เอ หรือ right atrium นะครับ หรือหัวใจห้องบนขวา อาร์ วี right ventricle หัวใจห้องล่างขวา แล้วก็ แอล เอ left atrium หัวใจห้องล่าง ขอโทษครับ หัวใจห้องซ้ายบนนะครับ แล้วก็ left ventricle หัวใจห้องซ้ายล่างนะครับ semi semi คืออะไร semi คือกึ่งหรือครึ่งหนึ่งนะครับ ซึ่งศัพท์ semi เราจะเจอกับ อ่า semi lunar อ่า ก็คือ lunar ก็คือพระจันทร์นะครับ ก็คือพระจันทร์ พระจันทร์ครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ pulmonary ก็คือปอด artery คือหัวใจนำเลือดออกนะครับ หรือที่เราเรียกว่าหัวใจ หรือ ขอโทษครับ artery คือหลอดเลือดนำออก ที่เราเรียกว่าหลอดเลือดแดงนั่นเอง แต่จริงๆเป็นหลอดเลือดนำออกนะครับ อืม vein ก็คือหัวใจหลอดเลือดนำเข้านะครับ หรือหลอดเลือดดำที่เราพูดถึงกัน superior นะครับ หรือมันคือสูงกว่าหรือเหนือกว่านะครับ inferior ก็คือต่ำกว่าหรือด้อยกว่า ศัพท์พวกนี้เจอแน่นอนครับในหัวใจนะครับ นี่คือรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกศรชี้เกี่ยวกับการหมุนเวียนเลือดในหัวใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่ง มาดูการแบ่งห้องหัวใจกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมว่านะครับ ศัพท์ใช้แน่นอนครับ อาร์ เอ คืออะไรครับ อาร์ เอ Right atrium นะครับ ใช่ครับ Right atrium ก็คืออันนี้เป็นขวา อันนี้คือซ้าย อ่า อันนี้คือ left atrium ก็คือหัวใจขวาบน หัวใจซ้าย ซ้ายบนนะครับ อันนี้ก็คือ Right ventricle ก็คือขวาล่าง อันนี้ก็คือ left ventricle ก็คือซ้ายล่างนั่นเองนะครับ นี่คือการแบ่งนะครับ อันนี้ อันนี้คือห้องเนี่ย ห้อง ห้องซ้าย อ่า ห้องซ้ายบน ห้องขวาบน ขวาล่าง ซ้ายล่างนะครับ ต่อไปมาดูลิ้นหัวใจกันก่อนนะครับ ลิ้นหัวใจอ่ะ ลิ้นหัวใจ ผมขออภัยนะครับที่ผมซูมให้ดูไม่ได้ เนื่องจากผมใช้ในโน้ตนะครับ ก็คือในสมุดโน้ต มาดูอันแรกก็คือ pulmonary semilunar valve คืออะไรครับ ก็คือ วาล์วที่กั้นระหว่างหลอดเลือด pulmonary อ่า pulmonary pulmonary artery กั้นกับหัวใจห้องซ้าย เอ้ย ห้องขวาล่างนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า อ่ะ แล้วก็ต่อไป tricus tricuspid valve นะครับ tri ก็คือสามนะครับ tri คือสาม อ่า ไดไตใบนะครับ ไตใบไต โอเค อยู่ตรงนี้กั้นระหว่างหัวใจห้องขวาบนกับขวาล่างนะครับ ต่อไปคือ bicuspid valve ก็คือ bi คือสอง ก็คือมีสอง ตรงนี้กั้นระหว่างซ้ายบนกับซ้ายล่างนะครับ aortic semilunar valve อ่า aortic นี่คือกั้นระหว่างตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ อันนี้คือหลอดเลือด aorta นะครับ ตรงหลอดเนี้ยคือ aorta aorta อืม หลอดเลือด aorta ไปดูนะครับ อันนี้คือลิ้นของหัวใจนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะทำคลิปศึกษาละเอียดให้กว่านี้นะครับ อันนี้คือเป็นองค์ประกอบคร่าวๆนะครับ เป็นภาพรวมคร่าวๆ ไปดูหลอดเลือดของหัวใจกันก่อนเลยนะครับ Superior vena cava อยู่ตรงไหนครับ Superior คือตรงนี้นะครับ Superior ใช่ครับ อยู่เหนือ คือเหนือกว่าหรือสูงกว่า ก็คืออยู่ด้านบนนะครับ อันนี้คือ Superior ส่วน Inferior นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ อ่า ก็คือหลอดเลือดเนี่ยทำหน้าที่นำเข้านำเลือดเข้าด้านล่าง ตั้งแต่ตรงเนี้ย ตั้งแต่ส่วนล่างนำขึ้นมา อันนี้ก็คือส่วนบนนำเข้ามานะครับ เพื่อไปหมุนเวียนเลือดในหัวใจนะครับ Inferior กับ Superior vena cava แล้วก็ต่อไปนะครับ Pulmonary Artery นะครับ ก็คือหลอดเลือดที่ส่งไปยังปอดเพื่อทำการฟอก ฟอกให้ได้เลือดจากออกซิเจนต่ำเนี่ยให้ได้เลือดออกซิเจนสูงนะครับ ต่อไป pulmonary vein อ่ามี pulmonary artery นะครับ อันนี้คือ pulmonary artery นะ ส่งไปยังปอดนะ อันนี้คือปอด ปอด อ่ะ ปอด อ่า เป็นปอดนะ สมมติว่าเป็นปอด ไปฟอกเสร็จแล้วมันก็จะส่งกลับมาทางนี้ อ่า ส่งเลือดกลับมา ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เข้าทางนี้ก็คือ pulmonary vein นั่นเองนะครับ ก็คือตรงนี้ เพื่อนำเลือดที่ได้จากการฟอกเนี่ย เข้ามา เข้ามาไปเลี้ยงร่างกาย โดยส่งผ่านไปยังหลอดเลือดเอออร์ตานะครับ ก็คือเนี่ย pulmonary vein นำเลือดเข้ามาแล้วก็เลือดเข้ามาไปอยู่หัวใจซ้าย ซ้ายบน ซ้ายบนก็สูบสูบฉีดไปยังซ้ายล่าง แล้วก็ส่งไปยังเอออร์ตาเพื่อไปเลี้ยงร่างกายนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงละเอียดตรงการหมุนเวียนเลือดตรงนี้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ผมพูดติดขัดไปบ้างครับ ก็ตื่นเต้นนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ